เมื่อวานก็มีคนเป็นห่วงเยอะนะครับ ที่มีพี่ผู้หญิงมาร้องเรียนเรื่องตกท่ออะไรก็ไม่เป็นไรนะจริงแล้วเป็นห่วงพี่เหมือนกันเพราะดูเขาเครียดมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็เดี๋ยวค่อยๆดูแต่ว่าเผอิญเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมานานแล้วเนี่ยปี61ก็มีตั้งกรรมการอะไรขึ้นมาเมื่อกี้เมื่อวานก็ได้เรื่องท่านปลัดช่วยดู เรื่องจะ เป็นปัญหายังไงที่เขาต้องการอะไรอย่างนี้นะฮะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรครับไม่มีอะไรที่อะไรก็ไปแค่เป็นห่วงว่าเพราะพี่เขาก็ดูคงเครียดก็พยายามค่อยๆคุยไปนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยไม่มีอะไรครับ โอเค ก็วันนี้ลุยต่อนะครับ
น้ำแม่งทุกที่แล้วทางนู้นทางนี้โยนกันไปก็โยนกันมาต้องให้ได้ยินเยอะๆมันสูจะทนแล้วมันสูจะทนแล้วท่าน
แล้วท่านรอง ตรงที่ไหนนะตรงที่ไหน
ฮะตรงหน้าปากซอยโชคชัย45
ตรงไหนใจเย็นๆไม่เป็นไร
ไม่ต้องกลัวไม่ทำร้ายอะไรท่านหรอก
รู้อยู่แล้วไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าขอความเมตตาอยากเจอท่านมานานแล้ว
ได้
ท่านผู้ว่าหนูก็เลือกท่านนะ
ก็นี่เดินมาหาแล้วไง
หนูก็เลือกท่านนะ
ไม่
ต้องพันมือล้างกับเสียงเนี่ยช่วยหน่อยเถอะอย่าดูเลยอย่าดูเลย
หรอก เดี๋ยวช่วยให้ ช่วยให้
ดูเดี๋ยวนี้เลยนะต้องมีคำตอบวันนี้เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีรายละเอียด
ไม่มีรายละเอียดเลยนะรายละเอียดส่งเป็นปึกๆนะ
ก็เดี๋ยวดูให้ใจเย็นใจเย็นนะดูอ่ะฝากหน่อย